จัดการไหวไหม2,700 คนโหผมไม่ไหวแล้วพี่ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยนะครับพี่
แอบแอบกินแอบแอบแล้วกันเดี๋ยวแอบแอบ
อืม
เราจะไปลาลูแบร์ไหวป่ะพี่ก๊อฟ
ไม่ไหวแล้ว
กลับบ้าน
เดี๋ยวกินแบบแอบแอบ
ก็อร่อยนะใช่ ก็อร่อยกับข้าวอร่อย
แต่เธอโทรไปจองโรงแรมให้หนูแล้วใช่ปะ
เรียบร้อยแล้วครับก็หนูก็ต้องเข้าไปอาบน้ำก่อนอยู่ดี
พี่
หนูต้องเอาเครื่องสำอางอะไรไปไว้
จองยาวถึงวันที่
26 25แล้วกลับ25เพราะ 25ไม่มีงาน
25 นี่แต่ 25
ไม่มีใครเปิดเพลงเลย
ของอาจารย์ แต่24เสร็จดึกนะ
ใช่
เจ๊บอกขอแบบนี้
ขับรถไม่ไหวหรอกต้องพักก่อน
กี่โมงแล้ววะนิว 5:48แล้วนี่ว่า
ทานข้าวบ้างยังวันนี้
อาจารย์
ครับ
ทานข้าวบ้างยัง
น่ะผมเพิ่งบอกเองว่าผมสั่งข้าวพี่แค่นี้พี่ยังจำไม่ได้เลย
<laughs> ลีโอเธอรู้ไหมเมื่อกี้ฉันไปบรรยายอ่ะฉันนึกคำคมประโยคนึงฉันใช้เวลา30 นาที
อะไรพี่
ของขวัญน่ะเธออาจจะชนะพี่นะ
แล้วไงพี่
ทำหน้างงอยู่แล้ว
อ่ะพี่ก๊อฟน้ำแข็ง
อาจำไม่ได้เหรอวันนั้นแล้วคำคมไง
ค่ะ
อะไรพี่
ขอนี้หน่อย
เออ
มันน่าจะละลายก่อน
เออ
จะหาเสื้อคู่ให้วันที่30ถ่ายหล่อๆเลยเดี๋ยวจับแต่ง เนาะ
ได้เลยค่ะจะทำให้
เดี๋ยวให้ใส่รองเท้าติ๊กถูกอ่ะ
ไม่เอาพี่อยากเป็นทรงเอ
อาจารย์จองยาวเลยใช่ไหมหรือว่าจ่ายเขาเป็นรายวัน
ยาวสิ
เดี๋ยวเมื่อกี้บอกแค่วันเดียว
แต่ว่าเราได้นอนฟรีคืนหนึ่ง เพราะว่ามันในนั้นอ่ะเราได้นอนฟรีคืนหนึ่ง
น่าจะเกินแล้วปะเพราะมาแต่เราก็เกือบ นานอยู่นะ ก็ลองดูก่อน
เดี๋ยวหนูไปหาเขา จะได้กี่วันนะ
ร้านนั้นนะเขาชวนไปนวดอยู่นะร้านตรงหน้านะเขาเปิดใหม่ อยู่ตรงข้ามเลยอ่ะ
ที่เคยไปนวดเหรอคะ
ไอ้สีขาวๆอะนะที่เปิดมาสีขาวๆใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เขาเปิดใหม่เออตรงข้ามเซเว่นอ่ะเขาบอกคุณแพรรี่มาเลยนะ เจ้าของเขา
กี่โมงแล้วเดี๋ยวก่อน21
เราหลับครับพี่ของครับ
2 21 22 23 24 25 5
กิฟสวยปะ
สวยครับ
วัน
กิฟกับพี่
ใช่ไหมคะ21ไป 22 22 23 23 24 24 25 5วัน4คืน
ยิบ
นั่งกับ26ไม่ใช่เหรอ
อีลีโออีบ้า ให้พูดใหม่
นางเสร็จงาน24แล้วไงก็นอนคืน24
ใช่
กิฟกับพี่อันไหนสวย
แล้วก็ 25
ผม
ไม่กับ24แล้วเพราะ24มัน
ได้นะไม่ไหวใช่สองงานสามงานสองงาน
ทุกคน
อันนี้กินเล่นปะเนี่ยพี่ก๊อฟ
ไม่
ไม่ไหวแล้ว
ชงอีกแล้ว
รักแฟนเลยอ่ะ
อิ่มแล้ว
รักครับ
อันชงไง
มันเผ็ดอ่ะ แต่เราก็เดี๋ยวไม่ละลายนะเชื่อมันก็ไม่ละลาย
ก็ต้องรอหมูก่อน
นานนานเท่าไร
มีอะไร
อุ้ยระวัง
มีแต่เพลงดีๆว่ะร้านนี้
กินของรีบเลยอีกแล้ว ก็มองนิดหน่อย ไม่เอาพี่ต้องคุยนาน
เออมีคนบอกว่าของขวัญเธออาจจะชนะพี่แต่รักที่ดีพี่ชนะเธอ ทำนั่งงงละทำนั่งงงละ
ส้มตำ
โอ้มืดแล้วอะยังไม่เสร็จเลยผมอยากกลับบ้านไม่ไหวแล้วผมคิดถึงบ้านผม
กล้าเนาะ
โอ้ย
กล้าเนาะคิดถึงบ้านผมเนาะ แต่กลับไปอยู่บ้านก็ดีพ่อไม่อยู่ไม่มีใครเฝ้าบ้านนะ ไปนั่งเล่นอยู่หลังบ้านดีกว่าไป
ครับจบบีเคนี้ผมโทรหาช่างดีกว่าพี่น่าจะเสร็จแล้วแหละ
ทำไมไม่สั่งกบอันเนี้ยทอดกระเทียมอ่ะ
เอาไหม
มีป่ะเออเอาตัวกบทอดกระเทียมดีกว่าน่ากินกว่า
มี
เขาน่าจะเดินไปเอาอะไรให้เราได้ไงเดินไปเอาหมูทอดให้หนูแล้วก็กะเพราให้พี่มีน
เราอยากจะอ๋อนี่ไงเข้ามาแล้วโอเคไป
อย่าลืมกินข้าวด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาก็เอามาเองแหละ
มีเนี่ยที่โอมีคนว่าเธออะ
ภายในมือมีสองอย่าง
ว่าอะไรพี่
ปากบอกว่ารักแต่รู้สึกว่ารักไหมลีโอ
ใครว่าผม
เนี่ยคนชื่อเจ๊สายฝนอะไรเนี่ย
เลี้ยงสายฝนคือใครอ่ะ
เจ๊ใส่ผมเป็นเจ๊ข้างบ้าน
เอาอีกไหมส้มตำอ่ะ
พี่คะเอากบทอดกระเทียมใช่ไหมคะกบทอดกระเทียมหนึ่งค่ะ โอ้ของพี่มีนน่ากินจังเลยอ่ะ
แบ่งเลยค่ะพี่ก๊อฟแบ่ง
ไม่เอาไม่เอาหนูแค่พูดเฉยๆ
ไม่พี่ก๊อฟแบ่ง แบ่งไปดิ
เพราะจานดูใหญ่ดีค่ะ
พี่ก๊อฟกบทอดกระเทียมได้ปะ
มาค่ะ ค่ะ อ้าวอาจารย์ขาอ้าว
ให้อาจารย์
เผ็ดอ่ะ เผ็ดใช่ไหมล่ะ
เนาะกดทอดกระเทียม
สวยกินอะไรคืออะไรสาวสวยกินกบ
อร่อย วันนี้ก็อร่อยนะ
อะไรนะ
เปล่าพี่
อยากกินหมูทอดนะคือจบเลย
นี่ไหมส้มตำทำไม
แต่ตอนนี้ก็มีเอาไหมคะ
เขาเป็นคนไม่กินผักสักอย่าง อิ่มค่ะ นี่ก็ขอโทษ
ขอ22คนครับพี่ขอ22คนครับ
อย่าโยกอะปวดหัวเวียนหัว
ผักอันนี้ให้คุณพี่ด้วย
ตอนค่ำไลฟ์อีกไหมน่าจะไลฟ์ครับพี่
เวียนหัวทำไมนักหนาเนี่ย
ผมก็อยู่นิ่งๆนะพี่
สุขสน
อีก10คนครับพี่อีก10คนครับ
รู้ไหมว่าของที่โรงแรมยังไม่ได้ไปเอาเลยอาจารย์
เออ
ของอ่ะ
ตั้งแต่นู้นอ่ะนะพี่ก๊อฟ
อืม
เพราะว่าเพลงมีแต่เพลงดีๆอ่ะ
รักกันนานๆนะคะครับ
มันเย็นเนาะหนาว
โยไลฟ์กี่โมงไม่แน่ใจครับพี่ไม่แน่ใจว่าจะมาไลฟ์กี่โมง
เย็บ เดี๋ยวขึ้นมาคืนหน้าใช่ไหมอาจารย์ไลฟ์ปะคืนนี้ไลฟ์อีกไหม
น่า
ดูเอาไว้ก่อน จะได้ซับนะถ้าไม่ซับก็กินเลย จะเอาชุดเชิ้ตกลับเพราะมันหลายวันเกียดดอง ลองดูหาไม่ไหว ก็วันนี้เครื่องสำอางเอาไว้ที่ห้องอาจารย์เลย
ทำหน้าหล่อๆหน่อย
ตรงนี้ก็มาอีกเนาะพี่กอบจะได้ไม่ต้องถือ
ใช่
<laughs>
อร่อย
หล่อนักนะ
อย่าไลฟ์ดึกได้ครับได้ไลฟ์สัก5 ทุ่มเที่ยงคืนพอดีพอดี
อะไรย่างนะคะอ๋อคอหมูย่างไงพี่กอเราสั่ง
ค่ะ
เจ๊ก็สั่ง
อาจารย์
นี่ไงนี่ไง
อาจารย์เขาจะกินเขาจะวาง
ไปเติมเอ้ยไปเติมเงินเติมหมูก่อนนะโอเคครับ
มีคนบอกว่าแฟนลีโอสวยจังโอ้ยพี่แฟนเขายังไม่เห็นชมหนูเลย
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อะไรพี่ผมชมพี่มั่วแล้ว
คือแต่คอมหมูย่างน่ากินอ่ะ
หาว่าหนูแต่งชุดเข้าป่าอะไรก็ไม่รู้
อร่อยมากข้าวหมูย่าง
มั่วซั่ว
ดี จริงเขาทำพุงรสเหรอ
อะไรนะ
กลับมาไม่ทันกันครับ
มั่วแล้วพี่
โอ้ข้าวเหนียวเลิศมากเลย
คือถ้าเรื่องบอกหนูเลิศ
ก็พี่สวยทุกวันน่ะผมทำไมผมต้องชมด้วย เพราะพี่สวยทุกวันอยู่แล้วอ่ะ
ลีโออย่าพูดไปเรื่อย
ผมพูดจริง
มันเป็นเพลงรักไงชีเลยชอบ
ตักมาคุณพอดีดิตักแล้ว
เอ้ยเหี้ย
อันนี้ลองใช่ไหม
อร่อยค่ะ เอาเลย
นี่งานเราก็เช้าเกิน
มินไปคนเดียวไป
น่ะ
พี่เทละ
จานรส
เอาได้นะ มีเพื่อนมีไหม
ขอบคุณค่ะคุณปอขอบคุณค่ะ
17 วิ
หัวกับลีโอแล้วอีกกี่ทีกี่ทุ่มอีกกี่ทุ่มไม่แน่ใจครับพี่ไม่แน่ใจยังบอกไม่ถูกครับ
กลับบ้านแล้วบอกบ้างนะ
ตั้งแห้ง ตั้งแห้งหน่อยดิ
ครับ
ถึงบ้านแล้วบอกเขาด้วย
อืม
เนี่ยพี่ผมจะไปแล้วนะพี่ผมจะโทรหาช่างก่อน
โอเคไปเหอะไป
ครับ
ขับรถดีๆนะเป็นห่วง
โอเคครับพี่บ๊ายบายครับ อืม2,300คนเดี๋ยวมารอดูผมไลฟ์อีกทีตอนดึกนะครับพี่เดี๋ยวมาไลฟ์กับพี่แพรรี่นะ โอ้ยโทรหาช่างก่อนว่ารถเป็นไงบ้าง จริงนะจริงครับครับผมรอเขาโอเคครับเฮ้ยพี่ผมฝากกดติดตามอจหน่อยครับอจลิงก์ผมหน้าโปรไฟล์เลยครับพี่อจลิงก์ผมหน้าโปรไฟล์เลยครับฝากไปกดติดตามกดไลค์กดใจรูปหน่อยครับพี่ฝากไปกดใจรูปหน่อยครับ เมื่อวานผมก็ไลฟ์อจไม่ได้ไลฟ์ในตอตอแต่ผมไปไลฟ์ในอจ รอนะลูกโอเคครับติดตามแล้วค่ะขอบคุณครับพี่ฝากไปกดติดตามหน่อยนะครับพี่ๆในอจผม ดูอย่าไลฟ์ดึกมานะรอจ้าโอเคครับ เดี๋ยวโชคดีมาก โอ้ ตามแล้วครับติดตามทุกช่องทางแล้วขอบคุณครับอจอเวลาไลฟ์มันไม่เตือนน่ะ จะไปแล้วพี่จะไปแล้วพี่ขอของขวัญหน่อยครับพี่ขอของขวัญหน่อยครับ ดอกกุหลาบคนละดอกสองดอกก็ได้พี่อะไรอะไรก็ได้ครับพี่จะไปแล้วครับ เอาเลยดีบ๊ายบายบ๊ายบายครับ